แคมเปญในเดือนนี้นะครับ ดอกเบี้ย 0.89%ในส่วนของกล้องนะครับ มีให้รอบคัน Panoramic View Monitor 360 องศานะ Pre-Collision System นะครับ ความปลอดภัยก่อนการชนนะครับ โดยระบบนะครับจะใช้กล้องเซ็นเซอร์หน้ารถนะครับในการตรวจจับเมื่อเห็นว่าจะมีการชนนะครับ ระบบจะช่วยแจ้งเตือนและก็ช่วยเบรกให้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะครับ ในส่วนของโคม LED นะครับเขาก็จะรวมแสงได้ดีนะ ส่องสว่างได้ไกลนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีคิ้วโครเมียมนะครับลากยาวมาเนาะทำให้รถนะครับมีความหรูหรา ส่วนสีดำเงานะครับก็ทำให้รถมีความสปอร์ตนะ ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็จะมีคำว่า GR Sport นะครับรุ่น Limited นั่นเอง เหมือนจะรมดำมานะครับด้านข้างเนาะมันก็ทำให้รถนะครับมีความสปอร์ตมีความพรีเมียมขึ้นนะครับและในส่วนสปอยเลอร์นะครับตัวนี้เนาะเขาจะออกแบบมาให้มันยืดออกมานิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้ลมนะครับมันตีกลับเนาะตามหลักกลศาสตร์นะครับจะออกแบบมาประมาณนี้นะครับให้ลมมันผ่านไปได้เลยนะครับลมจะได้ไม่กดท้ายเนาะ ครับสวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โตโยต้าดีลักซ์อุบลราชธานีฝั่งทางวารินชำราบนะ วันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีมาดูรถใหม่นะครับคันนี้นะครับก็คือรุ่น Limited CorollaCross นะครับ GR Sport นั่นเอง เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ซื้อแล้วไม่เหมือนใครใครก็ไม่เหมือนคุณนะครับ น่าสนใจมากเนาะเอาเป็นว่าเราไปดูตัวรถพร้อมกัน ไปดูกันเลย วันนี้นะครับเรามาชม CorollaCross นะครับ HEV รุ่น GR Sport นะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะ หรือว่ารุ่น Limited นะครับคันนี้นะครับสีขาวมุก Platinum White Pearl ค่าตัวน้องเขานะครับอยู่ที่ 1,269,000 บาทนะครับ แคมเปญในเดือนนี้นะครับ ดอกเบี้ย 0.89% ก็ถือว่าดอกเบี้ยถูกมากนะครับ ลูกค้านะครับมีเงินดาวน์เท่าไหร่ก็มาคุยกันได้นะ รุ่นนี้นะครับน่าใช้งานไหม เราไปเจาะดูตัวรถพร้อมกันนะครับ นี่ เริ่มต้นจากด้านหน้าเนาะกระจังหน้าสีดำสีดำเงานะครับ ดูสปอร์ตมาก detail ของตัวรถนะ นี่ เป็นรุ่นพิเศษนะครับ สเกิร์ตหรือว่าแข้งหน้านะครับ ตัวนี้เนาะถูกติดตั้งมาจากโรงงานเป็นสีเมทัลลิก หรือว่าสีบรอนซ์เงินนะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ มีให้รอบคัน Panoramic View Monitor 360 องศานะ ให้ภาพรอบคันนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ดูสปอร์ตมากนะครับ รังผึ้งเนาะตัวนี้ตะแกรงหน้านี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีดำเงานะครับ โลโก้แก้วโตโยต้านะครับ เซ็นเซอร์นะครับมีมาให้รอบคันนะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับ เป็นโคมแบบ LED projector นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะครับ ตัวนี้นี่ดูสปอร์ตมากนะครับ ตัวนี้นะครับคือไฟหน้านะครับส่องสว่างได้ชัดเจนมาก ในส่วนของโคม LED นะครับเขาก็จะรวมแสงได้ดีนะ ส่องสว่างได้ไกลนะครับ เป็นสีขาวนะครับ คมชัดมาก นี่ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้ ตัวนี้นะครับจะเป็นสีดำเงาเนาะทำให้รถมีความสปอร์ตมาก และในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานนะ เป็นสีเทาเข้มหรือว่าสีวัสดุนะครับ บางคนจะเรียกว่าเป็นสีดำด้านเนาะนี่ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ เป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ ปัดเงามาเลยเนาะ เป็นยางมิชลินนะครับ ขนาดยางอยู่ที่ 255/50 R18 ล้อหน้านะครับ เป็นดิสเบรกนะครับ ระบบการสั่นสะเทือนนะครับ เป็นแบบอิสระ MacPherson Strut นะครับ และเหล็กกันโคลงนะ เหล็กกันโคลงนะครับ ก็ทำให้รถมีเสถียรภาพในการทรงตัว ตัวนี้นะครับก็จะเป็น HEV นะครับ ไม้ปัดน้ำฝนนะครับ มีมาให้เนาะในส่วนของกระจกตัวนี้นะครับ ด้านบนเป็นสีดำเงานะทำให้รถนะครับมีความสปอร์ตมาก ไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ กล้องรอบคันนะครับ ออปชั่นขั้นสูงนะครับเนาะ Blind Spot นะครับ เตือนขณะเปลี่ยนเลนเนาะ ตอนเราตั้งใจเปลี่ยนเลนนะครับ มีรถสวนมาเนาะ ระบบก็จะแจ้งเตือนทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ และก็ระบบนะครับ RCTA Rear Cross Traffic Alert นะครับ ตอนเราถอยหลังออกจากซองนะครับ มีรถสวนมาเนาะ ระบบก็จะช่วยแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นความปลอดภัยขั้นสูงนะครับ ในส่วนของหลังคานะครับ เป็นสีดำเงาเนาะ ก็คือจดทะเบียนเป็น2สีนะครับ แล้วก็มีราวหลังคามาให้ด้วย ดูสปอร์ตมาก เสา A เสา B นะครับ เป็นสีดำด้านเนาะ แล้วก็ช่องเลี้ยวหลังนะครับ ตรงนี้นี่มีมาให้เลยนะครับ ในส่วนของช่องเลี้ยวหลังนะครับ ก็ใหญ่เลยเนาะ ผู้โดยสารนะครับที่อยู่ข้างหลังก็สามารถมองหลังได้ชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีคิ้วโครเมียมนะครับลากยาวมาเนาะทำให้รถนะครับมีความหรูหรา ส่วนสีดำเงานะครับ ก็ทำให้รถมีความสปอร์ตนะครับ นี่ มาดูด้านข้างกันหน่อยเนาะในส่วนของด้านข้างนะครับ ตัวนี้เนาะบางคนจะว่าเป็นสเกิร์ตก็ไม่ใช่สเกิร์ตนะครับ แต่ว่ามันเหมือนคิ้วนะครับ ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเป็นของแท้นะครับ ตัวนี้นี่ ในส่วนของล้อหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกันนะครับ ขนาด 18 นิ้วเนาะล้อแม็กเนาะยางมิชลินเช่นเดียวกันนี่ ระบบการสั่นสะเทือนนะครับ ด้านหลังเป็นแบบ torsion beam นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีคำว่า GR Sport นะครับ นี่เป็นโลโก้ของเขาก็คือเป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่น Limited นั่นเอง กล้องด้านหลังนะครับ มีมาให้ด้วยนะครับ ไฟเบรกดวงที่3นะครับ แล้วก็ครีบฉลามนะครับ ด้านบนมีมาให้ นี่ ดูสปอร์ตมากนะครับ ไฟทับทิมนะครับ แล้วก็สเกิร์ตนะครับ มาจากโรงงานเนาะมันจะสอดคล้องกับด้านหน้านะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้เหมือนจะรมดำมานะครับ ด้านข้างเนาะมันก็ทำให้รถนะครับ มีความสปอร์ต มีความพรีเมียมขึ้นนะครับ และในส่วนของสปอยเลอร์นะครับ ด้านท้ายเนาะตัวนี้เขาจะออกแบบมาให้มันยืดออกมานิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้ลมนะครับ มันตีกลับเนาะตามหลักกลศาสตร์นะครับ จะออกแบบมาประมาณนี้นะครับ ให้ลมมันผ่านไปได้เลยนะครับลมจะได้ไม่กดท้ายเนาะ มาดูกันนะครับในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ ระบบกุญแจก็เป็น Smart Keyless นะครับ 70 เซนเนาะเปิดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตัวนี้นะครับปุ่มของเขา นี่ เปิดประตูออกมานะครับ นี่ภายในนะครับก็ดูสปอร์ตมากนะครับเนาะ มาดูนะครับ เริ่มต้นจากแผงประตูนะครับ ทุกคน นี่ ตัวนี้นะครับจะเป็น วัสดุแบบ soft touch เนาะสีดำนะครับ หนังสีดำในส่วนของกระจกมองหลังนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับ นี่ด้านบนนะครับ ตัวนี้เป็น เหมือน UA นะครับ แล้วก็เดินได้มาเนาะ รุ่นนี้นะครับก็จะมาในพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ3ก้านสปอร์ตตัวนี้ก็เป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ด้ายเนาะ พรีเมียมมากนะครับตะเข็บด้ายดูนะครับ ทุกคนนี่แต่ตรงกลางนะครับ โหมดการใช้งานนะครับ เตือนออกนอกเลนนะครับ ปิดได้เนาะแล้วก็ความปลอดภัยก่อนการชนนะครับ ตัวนี้สามารถเปิดปิดได้ และในส่วนของจอ MID นะครับ ขนาด 12.3 นิ้วนะครับ บอกข้อมูลการขับขี่บอกรอบเครื่องยนต์นะครับ จับ trip A trip B นะครับ แล้วก็ค่าเฉลี่ยต่างๆเนาะ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ด้านบนนะครับก็เป็น UTN อยู่นะครับ นี่ UTN อยู่นะครับ และในส่วนของจอกลางนะครับ ขนาด 10.1 นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ เป็นแบบไร้สายนะครับ แล้วก็ ตั้งค่าการใช้งานต่างๆนะครับ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ ทุกคนWireless Charger นะครับ มีมาให้ด้วย ตัวนี้นะครับก็เป็นโหมดการใช้งานเนาะ ตัวนี้สามารถเลือกได้จากตรงนี้นะครับ มาในเกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับ เป็นรางเกียร์ตรงนะ พร้อมเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮนะครับ มีให้ช่องวางแก้วน้ำนะครับ2ตำแหน่งเนาะตรงนี้เนาะ มีมาให้เลยนะครับ ทุกคน ในส่วนของกระจกนะครับ เป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มี กล้องบันทึกอุบัติเหตุนะครับ ด้านหน้ามีให้ด้วย ไฟในห้องโดยสารนะครับ ตัวนี้เนาะ หลังคานะครับเป็น panoramic roof นะครับ เป็นแบบบานแก้วเนาะ แบบนี้นะครับ ไม่สามารถชะโงกหัวออกไปได้นะครับ เพราะเป็นบานแก้วเนาะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะครับ มีปีกอกกระชับ นั่งแล้วลดความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้นะครับตรงกลางเนาะก็จะเป็นสีเทานะครับ ดูสปอร์ตมาก ในส่วนของเบาะนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะครับ ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับ ของรถราคาประมาณนี้เนาะ ในส่วนของด้านหลังนะครับ กว้างขวางไหมนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับก็เป็นหนังแบบ soft touch เหมือนกันนะครับ ที่วางแก้วน้ำ พื้นที่ headroom นะครับ ตรงนี้เนาะ แอร์ตอนหลังนะครับ มีให้แล้วก็เสียบ เป็น Type C นะครับ อยู่ด้านล่างมีมาให้เนาะ นี่สีดำแบบนี้นะครับ ด้านหลังดูสปอร์ตมาก เข็มขัดนิรภัยนะครับ มีมาให้ทุกตำแหน่งหมอนวางศีรษะนะครับ มีมาให้ทุกตำแหน่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถวางแก้วน้ำได้2ตำแหน่งเช่นเดียวกันนะครับเนาะ นี่เสียบคาร์ซีทเด็กนะครับ มีมาให้ ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Yaris Cross เนาะ ตัวนี้ก็จะกว้างกว่านะครับ ขึ้นลงได้ง่าย มาดูกันนะครับในส่วนของมิติตัวถังกันหน่อยเนาะ รถคันนี้นะครับจะมีความกว้างอยู่ที่ 1,825 มิลลิเมตร ความยาวของตัวรถอยู่ที่ 4,455 มิลลิเมตร และความสูงของตัวรถอยู่ที่ 1,620 มิลลิเมตรนะครับ ระยะต่ำสุดจากพื้นอยู่ที่ 161 มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวแคบสุด 5.2 ก็ถือว่าเป็นรัศมีวงเลี้ยวที่แคบนะครับกลับรถได้ง่ายเลย มาดูกันนะครับในส่วนของระบบความปลอดภัยกันหน่อยนะครับ รถคันนี้นะครับได้ Airbag 7ตำแหน่งนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับ Pre-Collision System นะครับ ความปลอดภัยก่อนการชนนะครับ โดยระบบนะครับจะใช้กล้องเซ็นเซอร์หน้ารถนะครับ ในการตรวจจับเนาะ เมื่อเห็นว่าจะมีการชนนะครับ ระบบจะช่วยแจ้งเตือนและก็ช่วยเบรกให้นะครับ และก็อีกหนึ่งระบบนะครับ Lane Departure Alert นะครับ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับ แล้วก็พวงมาลัยจะหน่วงกลับอัตโนมัตินะครับ ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับ และก็รถคันนี้นะครับ ได้ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติด้วย Dynamic Cruise Control นะครับ ก็เหมาะเลยในการขับทางไกลเนาะ ช่วยลดความเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดีนะครับ รถคันนี้นะครับก็ถือว่าไม่เล็กเกินไปนะครับ ก็ถือว่าเป็น SUV ได้นะ FC ท่านไหนนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อบ่าวธงเมืองศรีได้เลยนะครับ ตามช่องทางใต้ลิงก์นี้ ผมยินดีรับใช้บริการนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 0.89%เท่านั้นนะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ